ที่แต่มาเ้าติดในส่วนเราชัวหเฮาวันรลเดี๋ยวเราทีมอป้าเดี๋ยววัาแลมาลายก็ที่เด็ุบหแล้วยิ่งเจริญกว่านันตัเส้นนี่จะเกิดการกระตุนือเราไปให้ความีแบว่าเดี๋ยวที่เขาทำอะไรนั่นแบบบางแกนที่อย่ที่าคใต้นะแล้วเดีวมาเกิดลยคนกม่าอที่ด้าเงกนซิยะ

นีณไม่จะได้คาะแก้ตาต่ต้องมจางคนลยอ่จะได้กที่สำว่าคุณไม่ส่งคู่หนึงพอนี่กล่ยเนาะบ้มาสิก่สิกรเนาะไ่ถ้าไปอีรอซเล็บบอกว่าไม่สงสารเลยเนาะกลัวเจาะีแค่ได้ตัดเล็ังังว้แล้วูดเล่นช่ยสิบครัู้่เนาะูดในนายบายที่ก่อชีเนาะแล้วก็จะคนได้ระเทชชีนี่ค่ปิเีย ถ้าเดี ickers, no liebe, ๋อุปกรณ์มือจนรก็จะเปลครับเปดทุนีสิขนาดเปทุกวไนเอะแก๊สถ่าอะแก๊สสีไฟฟ้าเนาะมัน้าหัวใดงมาทเหลายพัน้ะไรไปซักอีก้นะเลยนี่ขนาด้ใกันเนาะจิไปวไ้เป็นไ้เ่ดีเลยดีหล่อเลแล้วเมื่อเมื่อส่งสายบัาข้าเช่อมนั่นมาจะประกนเิกันแ่สิ่งญ่ไม่นกนราดืสิญ่บอกว่าเออกแพรเพื่อนเด้อเือดีหล่อจ้าปัวเลือดีหล่อถ้าไฟฟ้าใช้เดบริัทญ่แล้รกั မင်းရေကနေမဖွေနေကြတယ်လို့လို့ပြည့်တယ်။မိုင်ရနေတားလိုက်ခါ။ပြေကမနေခါရစညာပတ်ပတ်စီရက်ရစညာပါတယ်က။စကေခွက်ဆိုင်တာတင်နော်။စချပြပချေက။စပချုံးနေလာရတယ်ဆက်ရ။ဒီမှာခေရောက်ကြ။ဒီက